เจเล่วิตามินเยลลี่ มีวิตามินซี อร่อย เคี้ยวสนุก มีประโยชน์ นิโก้ พัดลมชาร์จไฟ แขวนได้ ลมแรง แสงไฟสว่าง พกเดินทางสะดวก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพลอย
สวัสดีค่ะคุณปิงอรุณสวัสดิ์ยามเช้าทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของเนชั่นทันข่าวเช้าและวันเสาร์แบบนี้เราเจอกัน เจ็ดโมงตรงค่ะ สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะคุณปิงกิตติดิษฐ์ธนดิสุวรรณและพลอยปิยวรรณประเมศทวนิชค่ะ
ชัดทุกข่าวเช้าทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้เราเจอกันสายนิดนึงนะครับเจ็ดโมงเช้าแต่ว่าติดตามข่าวกันเต็มอิ่มไปจนถึงประมาณเก้าโมงทั้งทางหน้าจอเนชั่นและทางออนไลน์ครับ
พูดคุยกับเราได้ในประเด็นที่คุณผู้ชมสนใจนะคะนี่ขึ้นมาแล้วสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะที่ Facebook Nation ทันข่าวรวมไปถึงใน YouTube ก็ไปติดตามได้เหมือนกันนะคะ Nation Live ไปกด Subscribe กันได้และอีกหนึ่งช่องทางที่เน้นย้ำกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันเลยกับ TikTok ของเราเพราะว่าอยากให้ไปติดตามกันเยอะๆจริงๆนะคะมีคลิปสั้นๆอัปเดตให้คุณผู้ชมไม่ตกเทรนด์ข่าวเป็นประจำอย่างแน่นอนตอนนี้คนกดหัวใจให้เรานี่กว่า สิบเจ็ดล้านสองแสนคนไปแล้ว
เราไม่ได้ใบ้เลขนะฮะคนถูกใจ สิบเจ็ดจุดสอง ผู้ติดตามนี่
ค่ะ
เจ็ดสองสอง ก็คือเจ็ดแสนสองหมื่น
ใช่
กว่าคนแล้วแล้วพูดถึงเลขนี่ถามท่านผู้ชมหน่อยตอนนี้ดูรายการของเราด้วยรอยยิ้มหรือว่าเมื่อวานนี้แอบผิดหวังกันนิดนึงแต่มีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะมากๆแล้วไม่ได้ถูกแค่ใบเดียวด้วยเห็นว่าลงใต้ไปที่ภูเก็ตเขาถูกกี่ใบฮะ
อ๋อ ใช่ สามใบ
สามใบ
หกคูณสามก็รับไปสิบแปดล้านเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยโง่เฮงหน้าตาของเศรษฐีใหม่นะคะลงพื้นที่กันไปที่นี่เลยจังหวัดภูเก็ตถูกสิบแปดล้านแล้วเขาไม่ได้ซื้อที่แผงหวยทั่วไปคุณปิงคุณผู้ชม
โอ้โห เขาซื้อที่ไหน
เขาบอกว่าเขาซื้อที่กองสลาก พลัสค่ะนี่
อ้าวกองสลากพลัสที่เพิ่งจะโดนคุณแรมโบ้พาตำรวจไปตรวจค้นนะนะ
ใช่นี่ซื้อที่กองสลาก พลัส เลยเพราะว่าคนที่โทรมาบอกก็คือกองสลาก พลัส โทรมาแจ้งคุณถูกรางวัลที่หนึ่งที่ซื้อเอาไว้สามใบถูกตรงๆ เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด และผู้โชคดีก็คือคนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณพานุวัฒน์สันติพิทักษ์หรือว่าคุณเค อายุ สามสิบเจ็ด ปีนี่อยู่ที่นี่เลยอยู่ในหมู่บ้านโหนทรายทองซอยสี่อำเภอเมืองภูเก็ต